สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อยูรานะคะ
และดิฉันชื่อมิ้นนะคะ
ค่ะพวกเราสองคนมาจากทีมงานสภาเด็กและเยาวชนอำเภอแว้ง จังหวัดนราธิวาสค่ะ
วันนี้พวกเราสองคนจะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับสถานที่ท่องเที่ยวในบ้านของเรากันนะคะ
และตอนนี้พวกเราก็อยู่ที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าฮาลาบาลานะคะ เรามาดูซิว่าในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าฮาลาบาลาแห่งนี้จะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง เพื่อรองรับเศรษฐกิจอาเซียนในปี 2558 ที่จะถึงนี้นะคะ
ค่ะแล้ว
ค่ะเรามาตามดูกันซิว่าจะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะคะ ไปเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ โอเคไหม ค่ะ และตอนนี้เราก็มาถึงสถานีวิจัยสัตว์ป่าป่าพรุป่าฮาลาบาลากันแล้วนะคะ
ค่ะ เราเข้าไปดูข้างในกันเลยนะคะ ว่าจะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ ค่ะ และตอนนี้เราก็มาถึงจุดชมวิวกันแล้วนะคะ ซึ่งห่างจาก สถานีวิจัยป่าพรุป่าฮาลาบาลาประมาณ 2 กิโลค่ะ
และที่เราเห็นสีขาวๆเนี่ยนะคะเขาเรียกว่าต้นสยาแดงนะคะ ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของนกเงือกค่ะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือป่าบรอกโคลีนะคะ
และที่เราเห็นภูเขาสูงนู่นนะคะ ก็คือจะเป็นเขตประเทศมาเลเซียค่ะ
ค่ะ และจุดต่อไปที่เราจะไปชมกันนะคะ ก็คือจุดชมสัตว์นะคะ มาดูกันเลยค่ะ ค่ะ และตอนนี้เรามาถึงจุดชมสัตว์ของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าฮาลาบาลากันแล้วนะคะ จุดเด่นของที่นี่ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวเขาจะมาส่องดูนกเงือกกันค่ะ นกเงือกซึ่งมีทั้งหมด 11 ชนิดค่ะ ไปเราไปดูข้างในกันว่าจะมีสัตว์อะไรให้เราชมบ้าง คุณผู้ชมตามมาดูกันเลยค่ะ ค่ะ วันนี้พวกเราโชคดีมากเลยค่ะ ที่ได้ดูนกเงือกอย่างใกล้ชิดค่ะ ซึ่งหาชมได้ยากมากเลยค่ะ
ค่ะ ขอถ่ายรูปขออุ้มขออุ้ม
2017
มานี่
เอาละในช่วงนี้มาถึงช่วงของแฟนโซนกันแล้วค่ะคำถามกันนะคะวันนี้ก็จะลูกตะกร้อนะคะอีกหนึ่งรางวัล
แหม อะไรละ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 อ้อน
คำถามก็คือทีมตะกร้อเกาหลีใต้สร้างเซอร์ไพรส์คว้าแชมป์
มานี่
ตะกร้อคิงคัพ 2012 กี่ประเภท
แกก็อย่าวง
ระหว่าง1หรือ2ประเภทเดี๋ยวมาตอบกันเลยในช่วงแฟนโซน แฟนโซน เอาละมีสายของเรามาแล้ว สวัสดีค่ะ
มานี่มา
สวัสดีครับ
กินอาหารนี่กินอาหารนี่มา
ชื่อคุณอะไรคะ
มา
Never feared for anything. Never shamed, but never free. A life that healed the broken heart with all that it could. Lived a life so endlessly. Saw beyond what others see. I tried to heal your broken heart with all that I could. Will you stay? Will you stay?
ค่ะหลังจากที่เราได้ชมนกชมสัตว์ชมวิวกันพอหอมปากหอมคอกันแล้วนะคะ ที่นี่ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งนะคะ นั่นก็คือน้ำตกสิรินธรค่ะค่ะเอาไว้สำหรับมาพักผ่อนหย่อนใจกับคู่รักหรือกับครอบครัวในวันหยุดสบายๆอะค่ะ ค่ะ ตอนนี้พวกเราสองคนขอตัวไปเล่นน้ำก่อนนะคะบ๊ายบาย
โอเค
ค่ะพวกเราก็ได้พาท่านผู้ชมมาเยี่ยมพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าฮาลาบาลาแห่งนี้เกือบทุกพื้นที่กันแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะน้องมิ้นคะ
ค่ะสำหรับมิ้นมิ้นก็มีความสุขมากเลยนะคะ ที่ได้มาเยี่ยมชมพื้นที่ที่มีบรรยากาศดีๆแบบนี้ และมิ้นก็อยากจะเชิญชวนท่านผู้ชมมาเยี่ยมชม และก็สัมผัสถึงความสวยงามของธรรมชาติที่นี่กันด้วยนะคะ และขอรับรองเลยนะคะ ว่าเมื่อท่านมาแล้วท่านจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนเลยค่ะ
ค่ะพวกเราก็ขอทิ้งท้ายด้วยคำว่า
One vision, one identity and one community.
หนึ่งวิสัยทัศน์หนึ่งอัตลักษณ์และหนึ่งประชาคมค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย <laughs>